โจทย์รอบสุดท้ายจะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดวัตถุดิบไทยที่เราจะใช้เป็นวัตถุดิบหลักก็คือน้ำปลาค่ะ ทุกคนรู้จักดีว่าน้ำปลาเป็นเครื่องปรุงสำคัญในครัวไทย และเป็นเอกลักษณ์ของอาหารไทย แต่เราจะใช้น้ำปลายังไงมาทำอาหารไทยให้โดดเด่น วันนี้แพมจึงนำ Signature Dish อาหารไทยผสมผสานที่มีองค์ประกอบสำคัญหลักคือน้ำปลามาเป็นโจทย์ค่ะ ซึ่งคุณจะต้องทำรสชาติและหน้าตาออกมาให้เหมือนจานของแพม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Signature Dish ของแพมจานนี้มีทั้งหมด ห้า องค์ประกอบ ซึ่งพวกคุณจะต้องชิมและแกะสูตรด้วยตัวของคุณเองทั้งหมดค่ะ เราจะไม่มีสูตรใด ๆ ให้พวกคุณทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแกะจากรสชาติของทุกองค์ประกอบด้วยตัวของพวกคุณเองค่ะ คุณต้องแกะให้ได้ว่าองค์ประกอบไหนที่มีน้ำปลาอยู่ในนั้นค่ะ ไม่ได้มีทั้ง ห้า องค์ประกอบนะคะ
รอบนี้คือโอกาสสุดท้ายของเขาที่จะคว้า Black Jacket แล้วครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องเจอกับจาน Signature Dish ของเชฟแพม ซึ่งได้ยินว่ามีน้ำปลาเป็นองค์ประกอบหลัก และเราก็ได้เตรียมสิ่งที่ดีไว้ให้พวกเขาแล้ว คือน้ำปลาที่มีกลิ่นหอม กลมกล่อม รสชาติไม่เค็มจัดเพราะหมักด้วยวิธีธรรมชาติ
องค์ประกอบของจานแพมเนี่ยมีทั้งหมด ห้า อย่าง แต่ว่าสาม
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำปลาอยู่ค่ะ อันแรกเลยนะคะ จะเป็นเนื้อสเต็กแพมจะหมักกับน้ำปลา
อ่า
เพื่อให้น้ำปลาเนี่ยเพิ่มความละมุนของเนื้อย่างออกมาจะหอมหวานมากเลยค่ะส่วนที่สองจะเป็นซอสพริกแกงค่ะ
อือฮึครับ อืม
จะมีน้ำปลาอยู่
ครับ อ่า
และสุดท้ายนะคะจะเป็นไส้ที่ม้วนอยู่ใต้ซูกินี่ค่ะ
Haley Konya, H group.